เอาละครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนก็ตาม ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์เท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิป Minecraft แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนคุณผู้ชมกดติดตามให้หน่อยนะครับเพราะว่าคนที่ยังไม่ได้ติดตามเนี่ยมีเยอะมากเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผมงั้นเราไปดูคลิปกันเลยครับ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาหลายวันเลย ลมลุกคุกคาน เมื่อไหรจะถึงบ้านสักที ตอนกลางคืนโดนซอมบี้ไล่กัดตูดทุกคืนเลยอ่ะ เมื่อไหร่จะถึงบ้านลุงสักทีอ่ะ เจ้าหมู นายรู้ทางไปบ้านลุงไหม นี่เราต้องเสียสติไปแล้วแน่ๆจนคุยกับสัตว์น่ะ เฮ้ยหลังคา หลังคาอย่าบอกนะว่า บ้านลุงประจวบ ลุงประจวบโอ้ประตูเปิดด้วย ลุงแต่มาแล้วลุงเปิดประตูไว้ด้วยเดี๋ยวปิดก่อนแล้วเปิดใหม่ ลุงประจวบ ลุงประจวบเฮ้ยเอ็งเป็นใครว่ามาร้องหน้าบ้านเนี่ยน่ารำคาญ ลุงเฮ้ยไอ้หนุ่มร้องไห้อยู่นั่นแหละลุงลุงจำแตมไม่ได้เหรอแตมเมอร์ไง แตมเมอร์แตมเมอร์ไหนวะ แตมเมอร์ไงลุงหลานลุงอะเฮ้ย แตมเมอร์ล่ะ โอ้ยทำไมโตไวขนาดนี้เนี่ยหล่อไหมผมหล่อไหมลุง แล้วแล้วแล้วเป็นไรถึงร้องไห้ล่ะเออเป็นไรถึงร้องไห้ ก็ ลุง แม่ผมไล่ผมออกจากบ้านอ่ะ แม่ไล่ผมออกจากบ้านอ่ะผมผมเลยข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่ออยู่กับลุงอ่ะเฮ้ยตีกูทำไมเนี่ยขอโทษลุงมือลั่น ผมผมขอใส่อยู่กับลุงได้ไหมอ่ะ ได้ไหมแกเฮ้ยพูดดีๆนะขอโทษขอโทษครับลุงผมเสียสติไปแล้วแน่ๆเลย แล้ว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 จะมาอยู่กับลุงเนี่ย นายคิดดีแล้วหรือดีแล้วที่ลุงแต่บ้านลุงเนี่ยอยู่ได้แค่คนเดียวนะบ้านก็สกปรกเหมือนกำลังหนูนายจะมาอยู่ทำไมก็บอกว่าพ่อแม่ไงพ่อแม่ไล่ผมไงไอ้แกเฮ้ยอย่าเกี่ยวกาดให้มันมากแล้วก็ไล่เฮ้ยใจเย็นลุงผมขอโทษ ใจเย็นนะ เอาเป็นว่าผมขออยู่ด้วยนะลุงเอออยู่ได้ก็อยู่ไปบ้านมันแคบแต่ใจจริงอะไม่ต้องอยู่หรอกไอ้หลานชายเพราะตอนกลางคืนลุงจะได้ชักในคนเดียวเฮ้ยชักอะไรนะลุงเปล่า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  ลุงไม่อยากให้ผมอยู่ด้วยเหรอถ้าอยู่ได้ก็อยู่ไปแต่เตียงมีแค่อันเดียวห้องมันก็แคบนะไม่เป็นไรลุงผมมีของดีนี่เลย diamond ใช้เซลใช้เซลหรืออะไรวะเนี่ย <laughs> โอเค ผมจะใช้เนี่ยสร้างบ้านอยู่เอ้าในเมื่อสร้างบ้านได้แล้วจะมานี่ทำไม ก็ผมอยากอยู่กับลุงอะลุงประจวบ โอเคครับคุณผู้ชมก็สวัสดีทุกคนชาวมายคราฟเลยครับอยู่กับผมแตมเมอร์นะฮะแล้ววันนี้นะครับคุณผู้ชมทุกคนนะฮะเราจะมาสร้างบ้านด้วยแบบว่าด้วยบล็อกด้วยกล่องอะไรที่เป็นของเล็กๆกันนะครับมาดูกันว่าเราจะสามารถสร้างได้หรือเปล่านะครับคือวันนี้เนี่ยเราจะมาอยู่บ้านกับลุงประจวบนะฮะแต่คือลุงประจวบบอกว่าบ้านเราเนี่ยเล็กเกินไปนะครับบ้านมันเล็กเกินไปอยู่กันหลายคนไม่ได้นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็จะทำการแบบว่าขอขอลุงเขาอยู่ด้วยอ่ะเออขั้นแรกนะครับผมก็จะทำการ game mode นะ G A M E M O D E แล้วก็ C นะฮะลุงผมขอเปลี่ยน game mode กันนะพอเปลี่ยน game mode มานะครับนี่เครื่องมือของเรานะครับคุณผู้ชมนะฮะเราจะมีเครื่องมือเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวขอไปรีวิวโชว์ข้างนอกก่อนนะฮะอันนี้ก็จะเป็นนี่เลยนะครับเราสามารถย่อส่วนได้นะคุณผู้ชมอันสีดำคือยกเลิกนะฮะอ่ะเดี๋ยวคือผมจะย่อส่วนให้คุณผู้ชมดูนะฮะนี่ครับกดไปนี่ตัวผมเล็กลงนะฮะโอ้โห เล็กลงไปเป็นหนึ่งส่วนสองนะฮะทีนี้เนี่ยผมก็จะตัวเล็กกว่าลุงประจวบนะฮะโอ้โหดูครับดูตัวผมอ้าวเป็นไงลุงทีเนี้ยตัวผมเล็กลงผมก็สามารถอยู่ได้แล้วเออเออเหวอเหวอเหวออีกอะทุกคนครับดูลุงประจวบเหวออีกอะเออดูดิลุงประจวบเหวอผมอีกอะครับทุกคนเออ ลุงประจวบเหวอผมอีกอะ <laughs> งงดิครับงงแดกถึงก็งงแดกกันเลยทีเดียวโอเคครับมันยังไม่หมดแค่นี้นะฮะคุณผู้ชมที่เราเดินช้าลงด้วยนะฮะอันต่อไปก็จะเป็นหนึ่งส่วนสี่นะครับหนึ่งส่วนสี่เนี่ยมันจะเล็กลงกว่าเดิมอีกนะฮะเอากดผิดนะฮะป๊าบก็ให้นี้มันจะเล็กลงกว่าเดิมอีกนะครับแล้วก็ทำให้การเดินการวิ่งเราช้าลงด้วยนะฮะนี่เป็นไงล่ะครับคุณผู้ชมถึงกับเหวอกันเลยทีเดียวอะฮะลุงประจวบแบบเหวอกันเลยทีเดียวอะเอ้ยทำไมเอ็งเป็นตัวใหญ่ขนาดนี้วะ ถึงกับเหวอกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวขอนอกบ้านก่อนโอ้โหยิงตัวใหญ่โอ้ยเราบินได้นี่มาตัวเล็กกระป้อยนึงเองโอเคมันสามารถย่อได้เอ่อสูงสุดสามสองหกสี่เลยนะฮะคือเดี๋ยวเราเอาแค่สามสองพอนะครับป๊าบก็ให้โอ้ยสามสองนะฮะโอ้ยเราก็จะโอ้โห โอ้โหคุณผู้ชมฮะ อู้เราจะเห็นทุกอย่างใหญ่ไปหมดเลยครับขอกลับคืนล่างก่อนโอ้โหไม่งั้นเดี๋ยวเดินตายนะฮะโอ้แล้วก็จะมีสิ่งที่ทำให้เรากลายเป็นตัวใหญ่ด้วยนะครับเออตัวใหญ่ตัวใหญ่ฮ่าฮ่าฮ่าลุงเคยดูเบนเทนหรือเปล่าไม่เคยไม่เคยหรอลุงเวบิ๊กอะเวบิ๊กอะครับ โอ้ โอ้โหนึกว่าบ้านมันจะพังนะฮะเดี๋ยวขอขยายร่างกลับไปนะครับโอ้โหแล้วทะลุออกบ้านเลย โอ้ลุงรู้จักเวบิ๊กได้ไหมเนี่ยลุงจำเวบิ๊กได้ไหมโอ้เหวอเลยกันเลยทีเดียวโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองเอาอันแรกนะฮะมันก็จะใหญ่เป็นไงล่ะเอาดิเป็นไงล่ะต่อไปอีกอะโอ้โหกลืนกินบ้านไปทั้งหลังต่อไปครับตัวนี้โอ้โหโคตรใหญ่นะฮะ <laughs> โคตรใหญ่เลยครับคุณผู้ชมไปฮะเดี๋ยวเราจะกลับร่างเดิมโอเคมาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านกันข้างในนะครับผมอ่าวันนี้เนี่ยผมจะเอาโต๊ะคราฟเนี่ยเป็นบ้านของผมนะครับวางโต๊ะคราฟเข้าไปแล้วผมก็จะย่อตัวให้เป็นหนึ่งส่วนแปดนะฮะอ่าเอาประมาณหนึ่งส่วนแปดก็พอนะครับเพราะว่าถ้าเราเนี่ยยิ่งย่อตัวเป็นตัวเล็กเท่าไหร่นะอย่างอ่าสิบหกเนี่ยครับเออเราย่อเป็นสิบหกนะฮะคือย่อปุ๊บเป็นสิบหกละมันจะทำให้เราเนี่ยเดินช้านะครับแล้วคือมันก็จะเล็กเกินนะครับอ่าเล็กเกินคือถ้าอย่างอันนี้ก็ใหญ่อันนี้ก็ใหญ่เกิน <laughs> อย่างอันนี้ก็ทะลุทะเลอะกันเลยทีเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวกลับก่อนโอ้ยเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะครับคือขั้นแรกนะฮะไอ้ที่ขุดเนี่ยให้เราเอาเจ้านี่มานะครับอ่ามันมีชื่อว่าเจ้า diamond อะไรเนี่ย diamond chisel นะฮะ chisel น่าจะใช่นะครับให้เรากด alternate มันสามารถเลือกว่าจะทำลายกี่บล็อกได้นะครับผมอันนี้เป็น medium medium cube นะฮะอันนี้ก็จะเป็นบล็อกใหญ่เลยนะครับคือเราจะทำประตูก่อนนะฮะคือประตูอันนี้ small small ก็คือมันจะทำลายทำลายแบบปั๊บปั๊บไปเลยอะเอาเอาอะไรดีอะเราจะเอาเป็น single bit ก็แล้วกันนะ single bit มันก็จะคือทำลายทีละชิ้นนะครับอ่ะ single bit กดเข้าไปครับเห็นไหมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นประตูของเราแต่ว่าเราเข้าไม่ได้อะฉะนั้นย่อเป็นสิบหกดีกว่าเออเราเราทำเป็นแบบสิบหกดีกว่าอันเนี้ยมันก็จะเป็นประตูของเรานะครับผมอ่ะพอเราเข้ามาแล้วครับแล้วก็ปึ๊บปึ๊บขุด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 ไปเลยแล้วเราจะปรับหน่อยนะฮะปรับให้มันเป็นอ่ออันใหญ่เลยนะครับปั๊บเขาให้โอเคโอ้โห เฮ้ยไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ใช่แล้วฮัลโหลโอ้มันทำลายเอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่โอ้โหมันทำลายยันแบบมันทำลายยันประตูผมไปด้วยอะครับเออเอา single bit ใหม่นะอ่ะขุดเข้าไปครับผม single bit อ่ามันต้องน่าจะต้องขุดไปลึกๆก่อนนะครับเดี๋ยวคือเอาอันใหญ่ไปเนี่ยเดี๋ยวมันทำลายหมดเลยนะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็น medium medium มันจะทำลายโอ้โห medium ก็ทำลายใหญ่เกินเอา small small ก็แล้วกันนะฮะ small ปึ๊บอ่า small อ่าอ่าได้อยู่นะครับอ่ะเราจะคว้านเราจะคว้านข้างในไปคว้านข้างในไปปึ๊บอ่าคว้านข้างในปึ๊บเดี๋ยวเราก็จะปรับเป็น single bit ใหม่นะฮะ single bit นี่ครับผมมันก็สามารถช่วยยืดเวลาการทำลายให้เราได้นะยิ่งเราปรับเป็นอันใหญ่เท่าไหร่นะครับอ่าส่วนมันมันสำหรับคนขี้เกียจแบบผมนะฮะเออมันสามารถเลือกอันใหญ่อันเล็กได้เลยนะครับปึ๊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 บอันนี้ก็จะเป็นห้องแล้วนะฮะอ่านี่ห้องของเรานี่ครับผมปึ๊บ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  คือแต่ว่า mod เนี้ยมันยังไม่มีพวกเตียงนงเตียงนอนนะฉะนั้นเราแบบว่าต้องสร้างเองนะครับเตียงนงเตียงนอนแต่ไม่เป็นไรนะครับระดับเรานี้สร้างได้อยู่แล้วนะฮะสร้างได้อยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวทุบเดี๋ยวทุบข้างๆก่อนอ่ะเท่านี้เราก็จะได้ห้องแล้วนะครับคือมาเดี๋ยวเรามาสร้างเตียงกันเลยครับมันมีบล็อกอันเล็กให้ด้วยนะฮะอย่างเราจะสร้างเตียงเนี่ยเราก็มาเอาบล็อกนะฮะบล็อก R E D R E D เอ้ยบล็อก red เอ้ยเดี๋ยวเรามาพิมพ์ค้นหาในนี้นะฮะ R E D บล็อก red นี่นะครับผม red wool นะฮะขนแกะนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นบล็อกไม้อ่ามันจะมีเป็นบล็อกไม้ด้วยผมสร้างไม่เก่งนะฮะทุกคนผมบอกก่อนเลยผมขอบอกก่อนเลยว่าผมผมสร้างไม่เก่งนะครับอ่ะคือเราจะทำนะเหรอเราก็เอาบล็อกไม้นะเอาบล็อกไม้มาทำเป็นแบบขาสี่เหลี่ยมคือทุกคนจะสร้างใหญ่หรือสร้างเล็กก็ได้นะอ่ะผมจะทำเป็นแบบว่าเตียงอันเล็กของจริงก็แล้วกันนะฮะเตียงอันเล็กปรึ๊บปรึ๊บปะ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 ดาเตียงอันเล็กเหรอแล้วมันก็จะมีอย่างนี้นะฮะอ่ามีอย่างนี้เราก็จะปึ๊บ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 เอาไม้ผมพยายามเอาไม้สลับสีกันอยู่นะไม่รู้ว่ามันจะได้ผลมันจะได้ผลแล้วออกมาสวยหรือเปล่านะฮะ <laughs> หาทำเด้อหาทำเด้อแต้มโอเคครับนี่ครับผมนี่ครับผมอ่ามันก็จะคล้ายๆประมาณนี้นะฮะเตียงยังดียัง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  มันต้องยาวกว่านี้อีกนะฮะอ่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 ะพอใจยังอ่ะเอ่อพอพอใจหรือยังสาใจเธอแล้วใช่ไหม สาใจเธอเอ้ยสะใจเธอแล้วใช่ไหมสะใจเธอพอหรือยัง นี่ครับผมไว้อ่าอันนี้ก็จะเป็นบล็อกไว้นะฮะปุ๊บเราก็จะมาทำเป็น เอ๊ะอันนี้มันกระจกปะวะอันนี้มันกระจกปะวะ ดับเบิลยู เอส ไอ อันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้คือกระจกนะฮะขนแกะคืออันนี้นะครับผมขนแกะมันคืออันนี้ปึ๊บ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 เราก็จะทำเป็นหมอนนะฮะอ่ะเราก็จะทำเป็นหมอนอ่าหมอนใช้สีนะฮะอ่าหมอนใช้สีเลยแล้วเนื้อเป็นสีแดงนะครับขนแกะสีแดง อ่า อ้าวอ้าวทำไมทำไมเนี่ยอ๋อ เฮ้ยทำไมลูกกิ้งเมาส์ชอบเลื่อนสลับไปเรื่อยเลยนี่ครับผมเราก็จะได้เตียงนอนนะฮะคือนี่เลย <laughs> น่ารักไหมน่ารักกรุบกริบนะฮะไปสลับบล็อกแบบสลับบล็อกสลับลายให้มันดูแบบว่าไม่ค่อยซ้ำกันนะฮะเออสลับบล็อกสลับลายให้มันดูแบบไม่ค่อยซ้ำจำเจนะครับคือผมเนี่ยไม่มีเวลาขนาดนั้นนะอ่ะอ่ะ อ่ะขายไหมขายไหมเตียงอ่ะเตียงอ่ะขายไหมโอเคครับเดี๋ยวเราจะย่อตัวกลับไปนะฮะก็ mod นี้ก็มีประมาณนี้นะครับเรานี่เลยมันเอาไว้สร้างของเล็กๆเล่นก็ได้อ่ะเออคือแบบว่าจะทำอะไรเป็นลวดลายตกแต่งนะฮะอย่างอันนี้จะเป็นทำเป็นเศษก้อนหินนะฮะอ่ะทำเป็นเศษก้อนหินปุ๊บเราจะพิมพ์คำว่า stone S T O N E นะฮะ S T O N E stone มีปะวะมีนะฮะเราจะทำเป็นแบบว่าเศษหินมันเศษหินมันกระติกกระต้อยนะฮะคือกด alternate ก็ได้อ่ะถ้าไม่พอใจอยากจะให้มันใหญ่มาหน่อยนะฮะอ่ะอ่ะ อ่ะไม่ได้นี่หว่าไม่ได้หรออ๋อมันกดมันกด alternate ได้นะฮะอ๋อมันกดที่ของแต่ละชิ้นได้เลยไม่จำเป็นที่จะต้องไปกดที่ไอ้นี่นะฮะผมเข้าใจผิดเองนะครับอืม ก็อย่างผมจะทำอะไรอ่ะ จะทำแบบว่ามีอะไรตกแต่งบ้านเป็นคำเขียนนะฮะเขียนว่าแตมเมอร์ก็แล้วกันนะฮะเรากดปุ๊บกด small ไปเลยอ่ะกด small แล้วก็จะเขียน T T อ่าตัว T ครับผม ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ T A M นะฮะเนี่ยเห็นไหมมันเอามาสร้างได้หลายอย่างนะฮะไม่จำเป็นแบบว่าจะต้องเอาไปสร้างบ้านนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะตัว A เขาเขียนกันยังไงวะ ตัว A เขาเขียนกันยังไงอะปึ๊บอ่ะอ่ะ อ่า อ่าประมาณนี้นะฮะตัว A อันนี้ก็จะเป็นตัว A ตัว A ก็แล้วกันนะฮะอ่ะตัว A ไป T A แล้วก็แต่ขยับนิดเดียวนิดเมาส์แทบไปเลยนะฮะอ่ะ T A M นะครับ T A M ปึ๊บปึ๊บ อ่า ปึ๊บปึ๊บนะฮะอ่ะ T A M อ่ะมันสามารถทำเป็นแบบว่า แบบว่าชื่อบ้านเราหรือทำเป็นอะไรก็ได้นะครับนี่นี่นี่แต้มนี่เออเป็นไงล่ะครับโคตรเฟี้ยวมอดนี้นะฮะเอาเป็นว่าหวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะเอาไปเล่นกันได้แบบหลากหลายรูปแบบนะครับไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าสร้างบ้านอเล็กแบบผมนะฮะหรือว่าจะแบบแบบบินขึ้นไปหาพระเจ้าบินขึ้นไปหาพระเจ้าไปป่วนนรกสวรรค์มันก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับยิ่งตัวใหญ่มันก็ยิ่งแบบว่าโหดขึ้นนะฮะฮะกูคือไททันฮะกูคือไททัน Attack on Titan รู้จักเป้า เอ่อแล้วคือเราจะทุบการทำลายบล็อกคือผมจะทุบบล็อกนี่เลยกดไปที่ alternate อันไหนกดอันไหนดีนี่เลยปุ๊บปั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 ๊บอ๋ออันนี้ก็คือบล็อกใหญ่นี่มา <laughs> นึกว่ามันจะมีทำลายแบบทั้งหมดนะฮะ <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ subscribe นะครับก็อาจจะเป็น mod ที่ไม่มีอะไรมากเพราะว่าผมเพิ่งกลับเอา mod มาลงด้วยนะแบบว่ามาลอง mod นะครับเพราะไม่ได้เล่น mod มานานนะฮะหากใครชอบฝากกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็รอติดตามชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนรักทุกคนมากๆครับ